สวัสดีค่ะ Good morning พบกับเลยาชาแนลชะนีมีช่องสารแนยืนหนึ่งคนหักเป็นร้อย คนปล่อยเป็นแสนเนาะพี่น้องนะตื่นขึ้นมากะเว้าพื้นคนรอดกะแม่นอีฉันนี่ล่ะค่ะ กาแฟกับพันได้กิน แต่ไปให้อาหารแมวหมดแล้วนะคะโอ๊ยผมงอกอีกแล้วตัวนี้อืมสปอนเซอร์ผมอันยาย้อมผมบ่เข้าบ่เหรอ <laughs> เว้าเล่นพี่น้อง เออ มีเรื่องมีข่าวมีข่าวหยังวะติกะคงสิบ่พ้นเรื่องหมอลำสาวอีกแล้วเนาะพี่น้องหมอลำสาวเบอร์หนึ่งเฮ้ยมันสิคืออยู่บ่ล่ะพี่น้องเอ้ย นับงานออกมาเดือนนี้มีห้างานอ่าก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอกหว่าถ้าเพิ่นอั่นมันก็เป็นปกติอะเนาะเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนเนาะหลายๆวงการเพิ่นก็ปิดหลายๆวงเพิ่นก็ปิดกันแม่นบ่พี่น้อง ซึ่งมันก็แลเป็นเรื่องปกติ แต่มันไม่ปกติตรงไหนบ่ปกติตรงที่เอ่อข้อความที่แชตกันหลังบ้านนี่คือ จากทีมงานเพิ่นนั่นล่ะ เออ จากทีมงานเพิ่นนั่นล่ะนางก็เป็นคนค่อนข้างสิมีตัวตนอยู่นะสำหรับคนคนนี้เนาะ เออแชตกัน บัดทีนี้ก็ว่ามีไลฟ์สดให้อยู่เด้อมีงานหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้ว พนักงานว่าจั่งใด อันหนูให้อันแม่สาน่ะนะสาจ๋าน่ะนะซื้อกับข้าวไปไว้บ้านพักยโสได้บ่จ้าว่าซั้นพู้นเดะ เอ้า อุ๊ย แม่ลืมว่าซั้นทางนี้ตอบว่าทางหมอลำสาวตอบว่า อุ๊ย แม่ลืม ขอบคุณจ้าว่าซั้นพี่น้อง สิบ่ให้หมู่เว้าพื้นมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะ อืมเฮ็ดจั่งใดเขาเคยอยู่กินอุดมสมบูรณ์เป็นใดล่ะเห็นบ่บัดนี้ เป็นใดอืมสมัยแต่กี้อยู่กินแตกซวดซวด อืมอันเอฟซง เอฟ ซี หรือว่าอั่นแต่ก่อนอยู่กันนั่นโอ๊ยกับข้าวนั่นกินจนบ่อยาก ตี๋ฮอดหมูกระทะหมูกระทะกินหลายก็เบื่อกินหลายก็เซ็งว่าซั้นเดะอยากกินหยังเทศเอาเทศเอานะคะ อั่นบัดนี้เป็นจั่งใดทางคุณแม่หมอลำสาวนี่ เปย์ผัวนี่เปย์บึ้มบั้มบึ้มบั้มเมื่อก่อนก็ผัวจัดเตะฟุตบอลซุมจัดฟุตบอลแนวจั่งซั้นมีแต่คนบ่มีเวียกล่ะพี่น้องเด็กน้อย แต่มันก็เป็นเรื่องปกติแหละว่าสำหรับเด็กน้อยเด็กน้อยวัยรุ่นเนาะเขาก็อยากเล่นอยากเตะมันก็เป็นธรรมดานั่นคือความฝันของเด็ก มันมันคิดหยังไปไกลกว่าหั้นบ่ได้แล้วนะ คือมีแต่ร้อยโปรเจกต์มีแต่ความฝัน สุดท้ายก็ไปเตะฟุตบอลก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนั่นไงเออ มันเรื่องไร้สาระมากเลย อัดฉีดกันลูกละห้าพันว่าติแต่ลูกน้องนั่นข้าวสิกรอกหม้อก็บ่มีแล้วพี่น้องเอ้ยเออ เปย์ให้ผัวไปเที่ยวเมืองนอกนู่นนั่นนี่ แม่นแล้วมีงาน เจ้าของมีงานมีงานก็แล่นไปอุ้มอั่นคณะละครลิงนำแหน่แล่นนู่นนั่นนี่แหน่แต่ลูกน้องผู้อันนี้อีหลีนั่นโอ๊ยพอตุ๋ย ก็สิบอกว่าจั่งใดถ้าถ้าเป็นข้อยนะข้อยต้องคิดแล้วนะ มันสิไปไหวบ่มันสิไปไหวบ่ถ้าบ่ถ้าบ่ไหวนี่คือข้อยสิอั่นยุบเด้พี่น้องข้อยสิบ่เอาอั่นข้อยสิบ่รักษาภาพลักษณ์ไว้เด้ข้อยบ่แม่นว่าบ่รักษาภาพลักษณ์คือโอ๊ยหัวข้อยก็ฟูข้อยสิไปเปิดประตูให้แมวก่อนคือข้อยสิอั่นแบบว่าข้อยสิบ่ยื้อนะข้อยสิบ่ยื้อข้อยสิบอกเลยว่า เอ้า งานเราก็บ่มีเนาะต้องเข้าใจสถานการณ์เนาะข่าวนู่นนั่นนี่มันก็หลายจั่งซี้งานเราก็บ่มีไอ้ผู้ใดอยากไปวงใดก็ไปเด้อบอกจั่งซี้เพราะว่าหยังการเป็นหมอร้องหมอลำนั่นพี่น้อง มันมีอายุงานเด้อันทีมงานที่ยังอยู่ก็บ่แม่นว่านักร้องอิหยังมากมายแม่นบ่อาจสิเป็นแดนส่งแดนเซอร์ตลงตลกเนาะมันก็มีอายุงานเฒ่ามาจักหน่อยก็บ่มีคนจ้างเด็กน้อยขึ้นใหม่ขึ้นมาคุมื้อเป็นเราก็บ่รู้ดอกว่าเพิ่นมีปัญหาหยังมีปัญหาเรื่องหนี้สินอิหยังกันอยู่หรือเปล่าที่ออกบ่ได้เนาะแต่ว่าด้วยใดๆน่ะก็แทนที่สิบอกว่า อืมอันเราคือสิไปต่อบ่ไหวแล้วแหละถ้าเป็นฉันเด้เฮาแต่ก็คือว่าล่ะด้วยความที่นางมั่นหน้ามั่นโหนกของนางเนาะนางย้านอยากอายขายหน้าเนาะถ้าเป็นข้อยก็สิบอกว่าล่ะบอกออกมาตรงๆสูลูกๆเด็กๆของหม่ามี้ว่าซั่นหม่ามี้นี่ไปบ่ไหวไปบ่สู้แล้วเด้งานเราบ่มีภาระแม่ก็หลายปัญหาแม่ก็หลากหลายเพราะฉะนั้นแม่สิขอยุติบทบาทขอปิดวงเว้าไปเลยเด้อันลูกสิไปอยู่ทีมใดลูกสิไปอยู่คณะใดที่เพิ่นแบบว่าพอเฮ็ดให้พวกลูกพวกเต้ามีอยู่มีกินได้มีเงินใช้หนี้ใช้สินก็ไปข้อยสิเว้าแบบนี้เด้ถ้าข้อยฮักองค์กรข้อยนั่นน่ะเพราะว่าข้อยสิบ่ฝืนเด้เพราะว่าถึงฝืนก็ไม่ใช่ว่าเชิงว่าฝืนเพราะว่าอยู่นางก็ไม่ได้มาดูแลเอาใจใส่อะไรเขาใช่ไหมอันสมัยก่อนนี่บ่ยะบ้านยโสสมัยแต่พอยบหรืออยู่หรือไผอยู่พุ่นน่ะอันยายอิหยังเกาะยายลอยอันเพื่อนเพิ่นนั่นสิต้องโอ้ยเนาะอันพอยบเราเป็นคนสะอาดแม่นบ่ทุกวันจันทร์วันพุธวันหยังนี่สิต้องมีการตรวจห้องพักห้องเช่าเด้จ้าเออคุมื้อนี่ก็บ่แล้วเพราะหยังเรือนเจ้าของก็มีอยู่เนาะครอบครัวเจ้าของมีอยู่มีกินแล้วบ่ได้สนใจก็เอาไปนำแต่แหล่งคนใดย่างนำก้นได้แค่นั้นก็เอาไปเป็นลูกสมุนแค่นั้นส่วนคนอื่นมึงสิอยู่สิกินจั่งใดก็เว้าดีแต่ปากไปซื่อๆนี่แหละอืมบ่ได้มาอีนางขังขอบหยังนำดอกนั่นล่ะข้อยก็เลยว่าโอ้ยอืมพอเซาก็เซาอืมพอเซาก็เซาเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าหยังลูกน้องอะมันสิตุยมันสิคิดเบิดแล้วอืมนั่งเฝ้าท่า แม่น สมมุติว่าค่าโต สมมุติว่าค่าโตได้มื้อละสองพันเนาะพี่น้องเนาะเอ่องานละสองพันสมมุติว่านะ สมมุติว่าเขาก็บ่รู้ดอกว่าเขาเจ้าใดกันเท่าใด สมมุติว่าค่าตัววันละสองพันใช่ไหมคะ มื้อหนึ่งมีงานห้ามื้อหนึ่งเอ้ยเดือนหนึ่งมีงานห้ามื้อก็มื้อหนึ่ง มื้อหนึ่งมันบ่พอเด้อืม มื้อหนึ่งมันบ่พอเด้ ภาระแต่ละคนมันบ่ส่ำกัน บางคนเพิ่นก็อาจสิพออยู่แล้ว แต่บางคนเพิ่นก็สิบ่อันนี้ คิดใหม่ทำใหม่นะจ๊ะ ก่อนมันจะ ก่อนมันจะหมุนอุ้ยปุ้ยไปกว่านี้นะจ๊ะ บ่ได้ห่วงเธอดอก เธอน่ะเก่งสาว เธอน่ะเก่ง แต่ว่า สมุนเธอนั่นแหม มันสิตุย มันสิคิด มันสิเสียชีวิต ซุมสมุนก็สมควรพิจารณา สมุนก็สมควรพิจารณาเอาว่า เฮ้ยเฮาสิมาอยู่เพราะส่ำนี้บ่แม่นบ่ก็ต้องคิดได้เบิดเด้อืมเขาก็สิรู้แหละ แต่เขาอาจสิมีปัญหาว่าเออหนี้สินอิหยังติดกับลูกพี่หรือเปล่าข้อยก็บ่จักคือกันข้อยลี้แมวข้อยพี่น้องมันนำคุบขาข้อยแหม ข้อยลี้มันมันนำคุบขาข้อย บ่รู้ว่านางสิอยากได้หยังอาหารก็กินแล้วเปิดประตูให้ออกข้างนอกก็บ่ออกเลย หั่นล่ะจ้ะก็มาเม้าท์มอยกันเนาะ ตื่นมาก็เว้าพื้นคนหลอดกับแม่นเลยานี่ล่ะอืม แล้วแต่ไผสิว่า อันถ้าบ่เว้ามันก็ลืมพี่น้องบ่เว้ามันก็ลืม ลืมโลด <laughs> คอฟฟี่ ค่ะแย่ แสดงว่าไปจับหนูมาได้โอโอเคพี่น้องขออนุญาตลงด้วยจ้ะ ลูกข่อยมันไปอันกำจัดนกมาอีกแล้ว บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ